ก่อนที่จะรับชมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะครับสันมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากนะครับกับ Benz NK Mega Sale 2023 นะครับลดจัดหนักจัดเต็มนะครับสูงสุดนะครับถึง 500,000 บาทนะครับห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับถึงวันที่ 31 ตุลานี้เท่านั้นนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันอื่นของ Benz NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชม Catalog Online ของเราที่ www.benznk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คันเลยนะครับห้ามพลาดรถสวยกันเลยนะครับรถใหม่ราคา 3,390,000 บาทนะครับกับรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid AMG รุ่น Estate นะครับ ตัวรถคันนี้ปี 2015 นะครับ เลขไมล์คันนี้มีเพียง 38,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับสำหรับโปรเดือนนี้เลยนะครับ คันนี้จากราคาปกติอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ กับแคมเปญสุดพิเศษ Benz NK Mega Sale 2023 นะครับ คันนี้เลยจะเหลือเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้ Estate หายากมากๆนะครับ ต้องห้ามพลาดคันนี้เลย เพราะว่าตัวรถคันนี้จะมีผลิตในโมเดลที่เป็นปี 2015 เท่านั้นเลย แล้วที่สำคัญตัวรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากอยู่ที่ 3,390,000 บาทนะครับ แล้วตัวรถคันนี้นะครับให้มากกว่าคำว่าประหยัดจริงๆ คือในเรื่องของตัวรถนะครับที่เป็นทรงพิเศษความเป็น Estate นะครับแล้วในเรื่องของการเก็บสัมภาระการเดินทางต่างๆ ของตัวรถนะครับลองเข้ามาดูกัน ให้มากกว่าตัวรถที่เป็นซีดานคือในเรื่องของการเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับจะมีความจุเนี่ยอยู่ที่ 450 ลิตรเลยนะครับหรือพูดง่ายๆว่ากระเป๋าเดินทาง 3 4 5 ใบเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับฝาท้ายทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วสำหรับตัวเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 cc นะครับให้กำลังแรงม้าเฉพาะตัวเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับและยังผสมผสานกับตัวพลังงานไฮบริดนะครับที่ยังสามารถช่วยขับพลังงานของตัวแรงม้าเนี่ยเพิ่มอีก 27 แรงม้าด้วยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าอัตราการเร่งเนี่ยดีแน่นอนนะครับมาดูถึงเรื่องของรูปลักษณ์รูปทรงนะครับความสวยงามแน่นอนครับตัวนี้เป็น Estate นะครับเป็นแบบมินิแวน 5 ประตูนะครับตัวรถเนี่ยจะมีความยาวมากกว่าตัวซีดานเล็กน้อยนะครับตัวล้อด้านข้างนะครับก็เป็นล้อของ AMG เลยนะครับลาย 5 ก้านนะครับแต่ซึ่งของสีเนี่ยต้องบอกว่าสีสวยมากเพราะว่าเป็นสีแบบ bi-color นะครับเป็นสีเงินตัดสลับสีดำนะครับมาในส่วนของด้านหน้านี่ครับ part ชุดแต่ง AMG คือรุ่นนี้ต้องบอกว่า part ชุดแต่ง AMG อ่ะคือสวยงามอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าต่างๆนะครับการดีไซน์อ่ะก็ให้ความหรูหราความสปอร์ตเข้ามาในส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เลยนะครับแต่ด้วยคุณสมบัติของโคมไฟหน้าตรงนี้นะครับเป็น LED Intelligent Light System ครับหรือไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเองนะครับให้ความสวยงามมากๆนะครับในส่วนของกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ด้วยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าคันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับเพราะว่าตัวรถคันนี้ปี 2015 แต่เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 38,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และในส่วนของตัวท็อป AMG นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือหลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof นะครับ เป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่นะครับ
Yes.
สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวรถในรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ภายในสวยงามมากนะครับ ภายในตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับ Cranberry Red นะครับลองเข้ามาดูกันนะครับ ความสวยงามตัวเบาะ เบาะสีแดง Cranberry Red ตัวนี้นะครับเป็นหนัง เบาะหนังเต็มตัวเลยนะครับ ให้ความนุ่มนวลสวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยนะครับ เป็นเบาะ Memory Package ด้วยนะครับ สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งเนี่ยได้ 3 ตำแหน่งนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็ทั่วไปครับ เป็นแบบ MB Audio แบบ 2.0 ก็เชื่อมต่อ USB Bluetooth แล้วก็ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซลครับ อย่างที่สันบอกหลาย ๆ คลิปแล้วคือในเรื่องของอัตราการเร่งที่มันดีเยี่ยมมาก ๆ นะครับ แต่ยังไม่พอคือตัวนี้ยังมีโหมดที่เป็น Dynamic Select เนี่ยที่เรายังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของการขับขี่ได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus เนี่ยคุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะขับขี่เลย เอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างคืออารมณ์ ความสวยงาม หรือความอเนกประสงค์ของตัว C300 ตัว Estate คันนี้ที่ให้มากกว่าตัวรุ่นที่เป็นซีดานนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้หายากมากนะครับ แล้วซึ่งโมเดลที่เป็น Estate เนี่ยไม่ได้มีผลิตกันมาในช่วง generation หลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ ตัวรถคันนี้โดยรวมนะครับต้องบอกว่าสวยงามแน่นอนนะครับผมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับมาส่วนของเบาะด้านหลังนะครับก็เห็นไหมครับกว้างขวางนั่งสบาย 2-3 คนนั่งได้เลยนะครับ แต่ความพิเศษของตัวรุ่นที่เป็น Estate นี่ครับ มันคือความสะดวกสบายที่สันบอกคือตัว Estate เนี่ยจะให้มามากกว่าตัวที่เป็นซีดาน คือตัวเบาะเนี่ยยังสามารถปรับพับจากในรถได้เลย เราสามารถเอื้อมหยิบของจากในรถได้ หรือเรายังสามารถเก็บของที่มีขนาดความยาวเนี่ยการใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานได้สะดวกสบาย เห็นไหมครับ คือสวยงาม เอาเป็นว่าตัวรถคันนี้ยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ เพราะรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย3,390,000 บาทนะครับ แล้วไม่ได้มีผลิตแล้วด้วย แล้วก็จุดเด่นคือเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดให้ทั้งความประหยัดนะครับ อัตราการเร่งก็ดีนะครับ พร้อมกับตัวรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษคือ Estate นะครับ ให้ความอเนกประสงค์ที่เพิ่มเติมจากตัวซีดานนะครับอ่านว่าตัวรถในรุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid รุ่น Estate part ชุดแต่ง AMG คันนี้นะครับ ปี 2015 เลขไมล์คันนี้เพียง 38,000 กิโลเท่านั้นเองครับ วิ่งน้อยมาก ๆ นะครับ แล้วที่สำคัญเป็นรถสีขาวเบาะแดงสวยงามแน่นอนนะครับ กับราคานะครับ ปกติที่ Benz NK ตั้งขายไว้อยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ Benz NK Mega Sale ลดจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเน็ตเลยนะครับอยู่ที่ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถูกกว่ารถใหม่ไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz นะครับตัว Estate อยู่คันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz รุ่น Estate อยู่คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับมาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ